มาเปลี่ยนมาเป็นเหยื่อแมลงดูนะ มันจะเอาไหม <coughs> มันจะมีตัวอยู่ใต้นี้ รถมา มีละมีมีละมีมีมีตามแล้วมีตามแล้ว มีตามแล้วมีตามมีตามแล้วมีตามแล้ว อยู่หัวตะลิง แต่น่าจะใช่ไม่ใช่ตัวนั้นหรอ ที่ตามนี่ตัวตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่นะที่ตาม การมะพร้าวบังอยู่ หัวโค้ง อยู่หัวโค้งอ่ะ เฮ้ยมีน้ำนู้นมีน้ำนู้น มีน้ำนู้นเอ้ยมีตัวกัดอยู่นี้ตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่เอาเลยนะ เอาเลยนะ ตัวนี้ไม่ใหญ่แต่ตัวที่ตามมาใหญ่กว่านี้ ไอตัวที่ตามมาอยู่กลางคลองอ่ะใหญ่กว่านี้ แต่นี่ก็ได้อยู่นะ <laughs> เออแต่ตัวนี้ก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้ต้มอยู่โอเคโอเคสวยครับไซส์สวยครับประมาณสักสาม สามขีดกว่าๆสี่ขีดประมาณเนี้ย เอาจนได้ นะครับแต่ช่วงนี้เราจะยังไม่เอากลับครับ ช่วงนี้ผมไม่อยากจะเอากลับ ปล่อยนะครับเราจะปล่อยนะ เดี๋ยวจะเอาตัวใหญ่มีตัวใหญ่ดูมีตัวใหญ่กว่านี้ ตัวนี้ก็กัดเบามากเลย เปลี่ยน เปลี่ยนเหยื่อปุ๊บเอาปั๊บ เสียงก็จะดังนะฮะ ตัวนี้ไอ เป็นเต็นท์เต็นท์รถซิ่ง <laughs> ไว้บนท่าอิฐ จะลั่นซะหน่อยนะฮะเนี่ยปลายังวิ่งอยู่ในนี้อยู่ก็มี มีตัวใหญ่อยู่นะฮะ แต่ตัวเราปล่อยลงไปด้วยเมื่อกี้ตัวหนึ่งแต่ยังมีตัวใหญ่ด้วยอยู่ในเนี่ย แล้วก็ตรงโน้นเดี๋ยวจะซ้ำอีกทีฮะ ซ้ำอีก เพราะตัวที่ไล่ น้ำนูนใหญ่ๆอ่ะ ขึ้นเบอร์เริ่มอ่ะไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้อยู่ตรงหัวโค้งซ้ายมือเมื่อกี้นี่เอง มันมีตัวใหญ่กว่านี้